เอาเลยครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะรวมไปถึงคนท้องด้วยนะ มาพบกับด่านเอ่อสองแปด แตดแทบไหม้ภาคสองนะ <laughs> คือคือทรงมันเดียวกันหนึ่งแปดเลยครับ แต่แค่อาจจะมีลูกเล่นเพิ่มเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอ่อใครที่เข้าด่านสองแปดได้ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ต้องศึกษามาก เพราะว่ามันข้ามไป มันข้ามไปหอคอยชั้นหนึ่งได้เลยอะต้านมันเท่ากันอะ อย่างผมนี่ก็เพิ่งมาอัดนะเพิ่งมาอัดต้านเกินไปต้านเกินเข้าด่านไปประมาณห้าพันเพราะว่าผมไปลงหอคอย <laughs> คือมันลงชั้นหนึ่งได้เลยครับ ก็เลยเอ่อเพิ่งจะมาอัดให้ดูเพิ่งมีโอกาสเพราะว่ามันต้องทำ quest สาม เอส เนี่ยแหละครับ นี่ก็จะมีเนี่ย มันจะต้อง หลบลูกเหลืองประมาณสี่ลูกก็จะเพิ่มลูกเล่นมาเล็กน้อยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะทรงเดิมก็แถวแถวแปดหลอดก็จะ นี่ครับแปดหลอดก็จะเรียกมอนเหมือนเดิมเลยครับทรงเดิมเลยทรงเดิมเลยแต่ว่าเอ่อ ก็จะคือหอเอ่อไม่ใช่หอคือสองแปด สองหนึ่งถึงสองแปดเนี่ยก็ยังพอเล่นได้สำหรับคนที่มีปืนทั่วไปนะครับยังพอเล่นได้ถ้าต้านเยอะก็สวยอยู่ ประมาณนั้นนะครับเล่นได้แต่หอคอยนี่คือ หมอกจะยิงยากหายไปยากกว่าปกติคือปืนสไนเอสเนี่ยจะ ค่อนข้างลำบากเลยครับ ค่อนข้างลำบากคือคือมันต้องมีสไน เอส เอส อะ ถึงจะพาเล่นหอคอยได้แบบโอเคนิดนึงอะไม่งั้นแม่งยากมากครับ ผมเคยไปเองช่วงหนึ่งอะไปทัวร์จีนมา <laughs> คือทัวร์จีนเนี่ยไม่มีใครเอาสไนไปครับแล้วผมเอาสไนไปคนเดียวซึ่งซึ่งผมก็มีนะแค่สไนเอสเนี่ยแหละครับ คือต้องกดออกอะ คือมอนชุดที่สองอะคือยิงหมอกไม่หายครับ จริงๆยิงหมอกไม่หายคือต้องพึ่งสายแบกอย่างเดียวแล้วหอคอยนี่ ต้องเทพจริง สมชื่อเขาครับหอคอยแห่งเทพประมาณนั้นครับก็ผม เฟสนี้ที่คือคือไม่ลงทุนนะเพราะว่า <laughs> คือสไนมันแค่มาตัดหมอกครับมันยังไม่แรงเท่าไหร่คือที่ผมลงทุนคือผมลงทุนตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวแคนนอนนี่แหละครับจัดไปเจ็ดดาวแล้วก็ไม่รู้จะปลุกสองเมื่อไหร่เหมือนกันนะ ก็ต้องรอลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับค่อยแบบว่าโอเคนิดนึงเฮ้ยใครล่วงลงไป <laughs> เอาล่วง <laughs> อะไรอะยิงกันไม่ดูลางเลยเนี่ย ไถไปเรื่อย เอ่อ ทีนี้ทีนี้ผมก็จะลงทุนแคนนอนเพราะว่าแคนนอนนี่ใช้งานได้ดีในสงครสงครามก็โอเคนะครับ โอเคมากๆด้วย สงครามนี่แคนนอนนี่แบบ ถ้าเราพลังมากกว่านี่คือแบบ ยิงที่เลือดหายอะปลุกสองอะไรเงี้ย ค่อนข้างโอเคนิดนึง อันนี้คือด่านพวกนี้คือมัน มันยิงค่อนข้างง่ายนะ มันยิงหมอกแป๊บเดียวครับ แต่ว่าเออมันก็อาจจะเขาเรียกอะไรครับล่วงไง มันก็อาจจะล่วงไม่ใช่ เออ มันก็อาจจะ ยิงยากถ้าเรามีปืน เอส เอส มีปืน S อย่างเดียวนะครับ แต่ด่านปกติมันมันยิงหมอกง่ายกว่าจริง หอคอยนี่ยิงหมอกยาก <laughs> ได้ความรู้อะไรจากด่านนี้ไหมเนี่ย ฟังผมโม้อย่างเดียวเลยวะ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นว่าหอคอยก็ต้องพึ่งสายแบกนิดนึง อันนี้ก็ยังไปกันเองได้อยู่นะครับ แต่นั่นแหละครับเด้งเนี่ยครับมันจะมีจังหวะเด้งก็ต้อง ควบคุมดีๆงั้นล่วงไปตายห่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้โชคดีที่มีสายแบกมานะครับ แล้วเขาก็ออฟไลน์ไปใจดีจัดๆมากลัวเปลืองรอบด้วย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับมันมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าต้านพอต้านสี่แสนแปดหมื่นปุ๊บ ก็เข้าชั้นหนึ่งได้เลย ก็อาจจะไม่ต้องมาเล่นด่านสองแปดแล้วครับ ช่วงนี้นะ ครับ